จบเย็นนะสุดในลาเตรียมจัดงานและขนกลับ ตอนนี้เหลือเวลานะอีกไม่ช้า ก่อนดวงแสงจะลงดับ ขับรถเดินทางอากลับบ้านวันนี้เหนื่อยมากก็คงหลับ แต่ฉันหันมองไปวิวฟ้าแค่ไม่ช้าฉันวนกลับ ขับรถวนไปที่หาดดูธรรมชาติประสาทซ้าย อารมณ์ทะเลผสมอากาศ พัดลอยและสาดกาย ทุกคนอยากกลับไปในโลกอินเทอร์เน็ต แต่ตัวฉันต่างไป ตอนนี้นับเวลานับขึ้น 17 นั่งมองชาวประมงต่างๆพายนั่งที่เก้าอี้และพักผ่อนจิบน้ำเย็นๆทำตัวอ่อนละลายให้กับใจไปกับใจและไปและโรยกายลมพัดพายคนสบายอ๋อมองดู sky ถ้าไม่ช้านะก็ด้วยละไฮกระจิตกระใจกูไม่มาแค่เพียงแค่นี้มันก็โคตรจะสบาย วันนี้ก็พักสักหน่อยนั่งมองเรือที่ลอยอ่ะไล่นักไปก็ปล่อยขอจิบน้ำเย็นสักหน่อยวันนี้เป็นวัน Friday พัก work แล้วกลับมา play ความสำเร็จยังอยู่ใน plan แต่วันนี้ทำใจสัก day ขอทำใจสัก day
MyMi D.
เสียงดีทั้งทีผมเป็นคนบ้าเป็นกับดิจิมอน Let my feel แต่ตาอากาศมันก็หาโปเกมอน ขับรถไปทุกที่ เหมือนมีพิเศษเหมือนกับโดเรมอน ปวดหัวแล้วไม่ดี กลับบ้านไปจะกินไทลินอนนะ Let me feel ให้ธรรมชาติที่สวยงามมันได้ฮิวปล่อยใบไม้ให้มันได้ปิว พักวางใจให้มันได้ชิลเปิดเพลงแต่อากาศให้มันได้ feel อ๋อกูรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นใคร กูรู้ความรู้สึกกูเป็นไง แล้วใครที่ไม่แคร์ก็เป็นไปมีมิตรมีเพื่อนที่มันคอยจะเป็นใจ
จีบเธอครั้งแรกไม่ได้ดูดีกว่าใคร
yeah.
อยากจะจีบเธอไม่รู้ต้องทำยังไง ก็ชอบของสูงไม่รู้จะบอกแบบไหน ก็แค่มองไปเห็นเธอพิเศษกว่าใคร จีบเธอติดแล้วดีใจไม่รู้บอกไง เจอคนชอบเยอะก็เลยจีบยากกว่าใคร เพราะรักเธอมากเลยอยากให้อยู่กันไป เธอบอกมีแค่ผมคำนี้ผมก็ดีใจ 15 วิสุดท้ายไม่ค่อยอยากพูดอะไร เพราะสิ่งที่ต้องการบอกมันอยู่ข้างในหัวใจ และผมคงจะเศร้าถ้าผมได้เสียเธอไป ผมห่วงคุณมากรู้ตัวบ้างไหม
วันนี้เขาพักสักหน่อยนั่งมองเรือที่ลอยอ่ะไล่นักไปก็ปล่อยจิบน้ำเย็นสักหน่อยวันนี้เป็นวัน Friday พัก work แล้วกลับมา play ความสำเร็จยังอยู่ใน plan แต่วันนี้ทำใจสัก day วันนี้เขาพักสักหน่อยนั่งมองเรือที่ลอยอ่ะไล่นักไปก็ปล่อยจิบน้ำเย็นสักหน่อยวันนี้เป็นวัน Friday พัก work แล้วกลับมา play ความสำเร็จยังอยู่ใน plan แต่วันนี้ทำใจสัก day ขอทำใจสัก day